นี่คำใหญ่ๆเลยครับเวลาใช้มือผมจะสะใจแบบนี้แหละครับได้คำใหญ่ๆ เมงกลาบาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมกลับมาพบกับช่องยอมีนะครับผมมาครับมาทานข้าวด้วยกันครับผมวันนี้ก็เป็นเมนูแนวเผ็ดอีกแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นเมนู น้ำพริกนะครับผมส่วนผสมก็จะมีพริกขี้หนูกระเทียมกับกะปิกับบิดมะนาวใส่ซิกนึงครับเปรี้ยวๆอร่อยมากๆครับผมแล้วก็ผัดเผ็ดปลากระพงทอดนะครับผมแล้วก็ถั่วฝักยาวลวกครับผม โอ้น่าจะตักไม่ได้แล้วครับมือเหยียบเลยแล้วกันนะ อืม อร่อยมากๆเลยครับ อืม น้ำพริกน่ากินมากๆเลยครับ แต่มันเผ็ดนะครับเป็นพริกขี้หนูสดนะครับ อืม วันนี้ก็ข้าวเยอะมากเหมือนกัน พอดีหิวข้าวครับ ครับ ชิ้นไม่สวยเลยครับ <laughs> พอดีทอดยากมากเลยครับ เนื้อปลาอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเอาไปทอดก่อนแล้วก็เอามาทำเป็นกับข้าวครับอร่อยกว่าครับผมมันจะไม่กลิ่นคาวแล้วก็มันจะหอมมากเลยครับ อ่ะพี่น้อง นี่คำใหญ่ๆเลยครับเวลาใช้มือผมจะสะใจแบบนี้แหละครับได้คำใหญ่ๆ อืม อืมอร่อยมากเลย น้ำพริกอร่อยมากเลยครับ กลิ่นมะนาวหอม วันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะครับวันนี้ ต้องระวังก้างปลาครับ อ๋อ <coughs> มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่า อะไรนะภาษาพม่าที่รักเรียกยังไงครับบอกพูดยังไง อืมเดี๋ยวผมจะสอนตรงนี้แล้วนะครับ ที่รักภาษาพม่าเรียกว่าอืมชิดลีครับผมมันมีหลายคำนะครับเอาเป็นแบบง่ายๆดีกว่าเนาะชิดลีครับผมชิดลีนะครับ อ่าเป็นตัวชอช้างนะครับชิดลีตัวลีก็คือเป็นลอลิงครับ ชิดลีนะครับผม ง่ายๆเองครับที่รักอย่างนั้นนะครับ ที่รัก ถ้าเป็นรักก็ ชิดเต ถ้าเป็นที่รักก็ ชิดเลนะครับ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เด็กๆเล่นกันข้างนอกอะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมครับปิดเทอมใช่ไหมครับ เลยจะมีเด็กมาเล่นกันหน้าห้องครับ เล่นกันใหญ่เลยครับ อิ่มมากเลยครับ ข้าวเยอะครับ หัวปลานี่กินต่อไม่ไหวครับ เอาไว้กินต่ออีกมื้อเย็นก็ได้ครับ อิ่ม ผมกินข้าววันละสองมื้อเองนะครับไม่ครบสามมื้อนะครับเพราะว่า ผมต้องเผื่อมากินชูแบบนี้ด้วยครับ โอ้ น้ำพริกอร่อยมากเลยครับลองไปทำตามดูนะครับส่วนผสมก็พริกขี้หนูกับกระเทียม สองสาม กลีบครับ แล้วก็กะปิเล็กน้อยครับให้มันมีกลิ่นกะปิครับแล้วก็บีบมะนาวใส่เข้าไปครับตามตามเสร็จก็ค่อยบีบมะนาวใส่ที่หลังนะครับคนๆครับหอมอร่อยแน่นอนครับแต่มันจะเผ็ดนะครับเป็นพริกขี้หนูครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปของผมนะครับจีซูเตียมบาเลยครับเนี่ยขอบคุณครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม